สวัสดีครับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับอากาศบ้านเราจะเป็นพันผืนนะครับเรามาเลยพร้อมๆกันเลยครับ เริ่มจากภาพแผนที่อากาศผิวพื้นที่เวลาตีหนึ่งนะครับ มวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับยังคงแผ่ปกคลุมในพื้นที่ของ ภาคเหนือภาคอีสานและก็ทะเลจีนใต้อยู่นะครับ ในส่วนบ้านเรานะครับยังคงได้รับอิทธิพลจากตัวมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่มีกำลังแรงนะครับพัดปกคลุมในพื้นที่ของอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้นะครับ นี่เป็นภาพถ่ายดาวเทียมนะครับซึ่งได้เห็นได้ว่าลักษณะกลุ่มเมฆเนี่ยจะมีค่อนข้างจะหนาแน่นนะครับบริเวณหน้าชายฝั่งของจังหวัด นราธิวาสแล้วก็ปัตตานีนะครับเป็นลักษณะของเมฆฝนนะครับ ในส่วนของภาพเรดาร์ตรวจอากาศชุมพรนะครับที่เวลาตีเก้าสิบห้านาทีนะครับก็ยังไม่มีการตรวจพบกลุ่มฝนนะครับในพื้นที่ของภาคใต้ตอนบนนะครับ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะครับจากภาพเรดาร์ตรวจอากาศสทิงพระจังหวัดสงขลานะครับที่เวลาตีเก้าสิบห้านาทีเนี่ยก็ตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางนะครับในพื้นที่ของจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับปัตตานีแล้วก็สงขลา แล้วก็มีกลุ่มฝนกำลังปานกลางถึงหนักนะครับอยู่หน้าชายฝั่งของจังหวัดปัตตานีและก็นราธิวาสนะครับซึ่งก็มีการเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ปัตตานีและก็นราธิวาสแล้วด้วยนะครับซึ่งฝนเนี่ยยังคงมีการทยอยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับตลอดของวันนี้นะครับในพื้นที่ของภาคใต้ตอนล่างนะครับ สำหรับรายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับอุณหภูมิสูงสุดเลยว่าเนี่ยอยู่ที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลานะครับวัดได้ สามสิบจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนอุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันนี้อยู่ที่ตำบลหนองพลับอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับวัดได้ สิบเจ็ดจุดหก องศาเซลเซียสนะครับ ในส่วนของรายงานปริมาณฝนตกยี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับตั้งแต่ที่เจ็ดวันเช้าและว่าถึงเจ็ดวันเช้าวันนี้ ฝนก็มีการกระจายตัวค่อนข้างจะมากนะครับฝนส่วนใหญ่อยู่ในปริมาณของฝนเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับแล้วก็มีรายงานฝนหนักเข้ามาด้วยนะครับในพื้นที่ของจังหวัดยะลาและก็นราธิวาสนะครับและฝนที่มากที่สุดแล้วว่าครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดยะลานะครับวัดได้ สี่สิบแปดจุดหก มิลลิเมตรนะครับ ถึงพยากรณ์อากาศภาคใต้ของวันนี้นะครับเราจะแบ่งเป็นสองโซนด้วยกันนะครับโซนภาคใต้ตอนบนเนี่ยฝนยังค่อนข้างน้อยนะครับแทบจะไม่มีนะครับแล้วก็ยังมี อากาศเย็นในช่วงหัวเช้านะครับตั้งแต่บริเวณจังหวัด เพชรบุรีเพชรบุรีนะครับจนถึงจังหวัดชุมพรนะครับในส่วนจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสามสิบของพื้นที่นะครับนครศรีธรรมราชมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะครับและตั้งแต่พัทลุง ลงไปถึงจังหวัดนราธิวาสจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนหนักบางแห่งด้วยนะครับ ในส่วนของอุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ในช่วงของ สิบแปดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิสูงสุดนะครับอยู่ในช่วงของ ยี่สิบแปดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสครับ แล้วก็ใน ช่วงตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สามสิบนะครับยังคงอยู่ในห่วงเวลาของการประกาศเตือนนะครับเกี่ยวกับฝนหนักถึง ฝนหนักนะครับแล้วก็คือลมแรงบริเวณภาคใต้นะครับซึ่งยังมีผลกระทบจนถึงวันที่สามสิบก็คือต่อเช้านะครับก็พื้นที่ต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับก็คือตั้งแต่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับปัตตานีสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะครับต้องระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักและ ตกสะสมไว้ด้วยนะครับเราสำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงครับ ในช่วงวันสองวันนี้นะครับคลื่นลมยังค่อนข้างที่จะแรงนะครับคือบริเวณอ่าวไทยเนี่ยสูงได้ สองถึงสี่ เมตรนะครับถ้ามีฝนเข้ามาด้วยเนี่ยจะสูงได้มากกว่าสี่เมตรก็ต้องเดินเรือความระมัดระวังนะครับและถ้าเป็นเรือเล็กเนี่ยก็ให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับในช่วง หนึ่งถึงสองวันนี้นะครับ สำหรับคลื่นลมนะครับบริเวณอ่าวไทยนะครับก็ยังคงเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับความเร็วลมอยู่ที่ ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้คลื่นเนี่ยสูงได้ สองถึงสี่ เมตรนะครับถ้ามีฝนฟ้าคะนองอาจจะสูงได้มากกว่าสี่เมตร ก็เหมือนตามที่เราประกาศเตือนไปนะครับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะต้องเดินเรือด้วยความ ระมัดระวังอย่างยิ่งนะครับในช่วงนี้แล้วก็ถ้าเป็นเรือเล็กเนี่ยก็ให้งดออกจากฝั่งไว้ก่อนนะครับจนถึงวันที่สามสิบมกราคมนะครับ ในส่วนของขาดไม้สภาพอากาศและผลกระทบต่อการสะสมของฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแล้วระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมจนถึงวันที่สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ บริเวณภาคใต้ของเราตอนบนเนี่ยฝนก็ยังคง มีค่อนข้างน้อยนะครับตั้งแต่ วันนี้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยจะมีฝนอยู่ในเกณฑ์ร้อยละ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะครับหลังจากนั้นก็เหลือแค่ร้อยละสิบของพื้นที่นะครับ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างนะครับฝนที่มากๆฝนที่หนักๆเนี่ยจะมี ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบนะครับคือมีอยู่ในเกณฑ์ร้อยละหกสิบของพื้นที่หลังจากนั้นนะครับฝนก็เริ่มจะลดน้อยลงนะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็ฝากท่านผู้ชมนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนเช้าสวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน